สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานปลาเผากับพี่พลอยนะคะ ปลาเผาเขาเรียกอะไร เมี่ยงปลาเผาใช่ไหมเมี่ยงปลาเผา ค่ะทานกับพี่พลอยนะคะ อยากทานอีกแล้ว วันนั้นก็ทานอยู่ <laughs> วันนี้ก็ทานอีกแล้วมาทานกับพี่พลอยนะคะ ค่ะมีผักเยอะแยะเลยปลาตัวใหญ่ด้วยเนาะค่ะก็เรียกอะไรนะเมี่ยงปลาเผาใช่ไหม ค่ะมีผักเยอะแยะเลย ค่ะนะคะ ไม่รู้ก็ทำยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยขนมจีน <laughs> วันนี้พี่พลอยทานแค่นี้นะคะมาเพื่อนๆมา ทานกับพี่พลอยนะคะอยากทานอ่ะ รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเยอะเนาะ ไอ้เนี่ยหนังอะหนังเยอะมากเลย เดี๋ยวพี่พลอยเอาออกก่อนเนาะอันนี้เราไม่กินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่เนื้อมันเยอะมากเลยนะ เนื้อเยอะมากเลย หนังเยอะไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะตรงเนี้ย <laughs> พี่พลอยก็เรียกไม่ค่อยเป็น เกล็ดเกล็ดปลา มาทานกับพี่พลอยนะคะมีผักทานผัก <laughs> ห่อ ใส่เยอะๆเลยปลา ปลาต้องใส่เยอะๆเลย มือเลยเนาะ ช้อนไม่ถนัดหรอก แต่ปลาตัวใหญ่ใหญ่มากแล้วก็ก้างก็ใหญ่ด้วย ก้างน่ากลัวเลยนะ ใช้มือเนาะทานอย่างนี้ก็ต้องใช้มืออยู่แล้ว ทานด้วยกันนะคะเต็มปากแน่เลย ปลาตัวใหญ่ พี่พลอยกลัวโดนก้าง กลัวโดนก้าง จะผักขมเนาะ ขมแล้วจะดีเป็นยา วันนั้นก็ทานวันหนึ่งแล้ววันนั้นอะทานครั้งหนึ่งแล้ว บอกว่าก็นึกอยากอีก <laughs> วันนี้ก็นึกอยากอีก วันนี้ก็นึกอยากอีก <laughs> เต็มปากเลย อร่อยนะแต่ว่าพี่พลอยเป็นคนที่ว่าทานเร็วๆเขาไม่เป็น <laughs> พี่พลอยจะเป็นคนทานอะไรช้าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าแบบนี้พี่พลอยก็จะทานไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย น้ำจิ้มเขาอร่อย ทำน้ำจิ้มเก่ง ผักก็ทานไม่ค่อยเป็นนะพี่พลอยอ่ะแพนเป็นบางอย่าง เมี่ยงปลาเผาเฮ้ยมันมีเมี่ยงตรงไหนอะเขาทำไมต้องเรียกเมี่ยงอะ เมี่ยงมันคืออะไรอะ เปื้อนไปหมด เผ็ด ไปเจอเผ็ดเลย อร่อย สงสัยทานไม่หมดหรอกวันนี้ แต่ว่าจะทานเล่นไปเรื่อยๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกับพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยทานต่ออีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพี่พลอยทานต่ออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่พลอยทานแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่พลอยจะ นั่งทานไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าทานเร็วไม่ได้เนาะ เพราะว่าพี่พลอยเป็นคนทานช้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อร่อยมากๆจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย